สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านดำรงค์ทรัพย์แทรกเตอร์ค่ะ วันนี้เสนอสินค้าใหม่นะคะ เป็นโรตารี่จากโรงงานนาซาค่ะ ตัวนี้สินค้าคุณภาพมีการรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มๆค่ะ ตัวนี้ทางร้านได้นำมาทดสอบแล้วนะคะ และแก้ไขจุดบกพร่องจากยี่ห้อดังมาแล้ว ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้อย่างสบายใจค่ะ เพราะทางร้านเราทดสอบสินค้าตัวนี้เองแล้วนะคะ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ดีมีมาตรฐานและราคาเปิดตัวใหม่ไม่แพงด้วยค่ะ ขนาด หนึ่งจุดหก เมตร ราคาเปิดตัวใหม่เพียง สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท และขนาดยอดนิยม หนึ่งจุดแปด เมตร ราคาเพียง ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ทางร้านทดสอบสินค้าเองกับมือแล้ว มั่นใจได้ว่าสินค้าคุณภาพยอดเยี่ยมค่ะ ลูกค้านำไปใช้งานได้เลยอย่างมั่นใจค่ะ ตัวนี้ทางร้านมาแนะนำสินค้าใหม่นะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรของทางร้านได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หรือ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ นะคะ เสี่ยต้นรับสายเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ